ทุกคนเนาะเขาจะพาไปของมาเบิ่งสวรรค์จอดหยัง จอดรถตั้งแต่ ห้าโมงห้าโมงห้าสิบ ตอนนี้ห้าโมงสิบห้าแล้ว นั่น สิไปหน้าบ้านเบิ่งทุกคนเนาะ มันลอยคุยบ่าวบ่ อันนี้บ่ได้เตรียมกันเด้อทุกคนเนาะต้องหูว่าสวรรค์ หรือคุยโทรศัพท์หรือคุยกับไผหรือคุยกับลูกค้าหรือว่าคุยกับผู้บ่าวเนาะ คุยซึ่งเชื่อว่าจะคุยโดนแห้งเนาะ เช้านาทีแล้วจอดรถหน้าบ้าน เลิกงานห้าโมงครึ่งมาฮอดบ้านก็ห้าโมงห้าสิบ มันน่าจะพวก ลงรถได้แล้วเนาะ ลูกก็นำลูกท่าแม่แตะโดนน่ะ บ่เก่ง ยังบ่เด้งแม่บ่ลงรถบ่บ่เด้ง นะ ไปเอาแม่มาลงรถเด้อไปลูก ไปบ่เด้ง พุดดิ้งบ่เด้ง คือบ่ลงรถ
ของฝาก
คือบ่ นึกว่าคุยกับผู้บ่าว ฮะ
มีธุระอยู่
เป็นเศร้าแล้วที่แต่สว่างบ่ยอมลงรถนะทุกคนเนาะ นึกว่านึกว่า ร้อยคุยบ่าวหรือว่าลบแชท ก่อนเข้าบ้านนะสิเนาะทุกคนเนาะ โอ้บ่แม่นเนาะอันนั้นเป็นนิสัยผมแต่ก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็บ่แม่นหรอก เอาเอานิสัยแต่เอานิสัยเจ้าของแต่ก่อนมาเว้าเนาะมันก็เลยแบบ ก็เลยคิดหลายบ่จักเนาะทุกคนเนาะ หมู่เมียได้จะคุยกับหมู่ซื่อเนาะเห็นเสียงผู้หญิงแบบแบบ เมียคือสิบ่มักผู้หญิงดอกเนาะทุกคนเนาะ มีผัวอยู่ เห็นเสียงผู้หญิงแล้วสบายใจ เอาลูกมา มาเหีย อืม หักคอด้วยนี่ หักคอด้วยนี่ มาพี่ โอ้ โอ้แต่ละโต บ่ดิ้ง บ่ดิ้งแม่คือบ่ลงมาดอกมาพี่มาพี่ มาแม่บ่ทันลงดอก โอ้ ลูกกับพ่อแม่พุ่นแม่ก็บ่ลงจักเทื่อ แม่ยังได้สิลงบ่ถามแม่มึงติล่ะ ไปไปขาแม่สู้ไป ไป ไป มันคือมันหักแห้งได้นี่เนาะมานี่ สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ ก่อนที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจบ้านนอกโดยการเบิ่งโฆษณาในเด้อทุกคนเนาะ ว่าสิมาจับโปะเมียบ่แม่เนาะทุกคนเนาะเห็นเมียบ่ลงรถ ลูกก็ไปหวนๆอยู่บัดนี้มาพี่ มันหานอนแน่นี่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  มันหานอนแน่นี่มันหานอนแน่เลยนะ มันหานอนแน่นี่ มันหานอนแน่นี่ อืมลูกเต้าบ่ได้เด้าเด้อนี่เนาะทุกคนเนาะ เบิ่งโฆษณาให้ช่วยผมหน่อยเด้อเนาะพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำลูกเต้าทั้งสาม บุกเกียงมาพี่ มาพี่อันนี้เร็ว มา บุ๊กกิ้งพุดดิ้งอันนี้โบลิ่ง นั่นก็อิจฉาน้องได้บัดนี้แต่ละคนอิจฉาแต่กัน หึอิจฉาแต่กัน โอ้ยแม่ซูคือคุยเป็นชั่วโมงเลยเลยนี่สิพอเครื่องชั่วโมงเลย น้ำมันขี่ฮอดประเทศนอกเลย ไปบอกซึมแอร์ซื้อมาเลยเด้อพุ่นไปโบลิ่ง โบลิ่ง โบลิ่งพาแม่ไปพุ่นไป ไป พาแม่ไปดู พาแม่ไป ไป เอิ้นเอิ้นแม่ซื้อมาเลยเด้อพอจะไปเปิดไฟ หึหึหึ หึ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  ลงเถิน พ่อบ้านน่ะ
มีของมาฝาก
ขอมีของยังมาฝาก
ผู้จัดการเลาซื้อเหล้า พี อาร์ งาม ไปซื้อ อันประเด็นคือซื้อแล้วเพิ่นบ่กินเพิ่นเห็นอัน
อิหยัง
พี อาร์ เชียร์เบียร์ อันเดี๋ยวเขาบ่ให้เห็นเหล้าเนาะ พี อาร์พีอาร์
เห็นได้เบิ่นน่ะเราอิหยัง
เชียร์ รวงข้าว
เป็นแนวใด
ก็เลยซื้อช่วยน้องเขา ผู้จัดการนั่นซื้อมาเพิ่นก็บ่กิน เพิ่นก็เลยเอาไปฝากอั๋นแหน่เพิ่นว่า
อ๋อคือคือ
อื ม สวัสดีค่ะ คาแต่หมูอยู่
เขาเขาคือมาบอกกันอยู่บนของอยู่ฮ่องกงเฉย
<laughs> เขาอยู่ทางใน เอ้ย เขาอยู่ทางนอก เพิ่นอยู่ทางใน <laughs> เดี๋ยวเขาไปเอากระเป๋า เอ้ย เอาไปนี่ก่อน
สวรรค์เลิกงานนะทุกคนเนาะ นึกว่าคุยกับผู้บ่าว
คุยกับครูบาวก่อนแหละเนาะ
หืม
ก่อนลงรถเนาะ
ขากแห่
ทำไมไม่เอาน้ำเปล่าลงล่ะคะ
เออไปหาก่อน
โซดงโซดามันจะแตกใส่รถไม่ดีเธอ
จอดไว้เป็นครึ่งชั่วโมง คุณมาหลง
ธุระธุรังอยู่
คุณละว่าลบแชทผู้บ่าว
สั่งชาได้นะคะ อุ้ยซื้อแต่โดนแล้ว
อิหยัง
ซื้อซอยอันผู้เฒ่าเพิ่นมาขายอันนี้นะ กะตาอันนี้นะผู้เฒ่าเพิ่นเอามาขายนำ นำนำทางนำหยัง
กับตาบ่เออเอาแฟลชมาให้เขาในไฟอยู่ อยู่ในช่องอะ
นี่เด้เขาเอาออกให้เขาย้านมันระเบิดใส่รถ มันร้อน
บ่แม่นแฟลชอันนั้นไหมแฟลชไฟอยู่ใต้เกียร์รถอุ้ย
แฟลช เอ้า ทำไมวางแบบนั้น
เอาอย่างไง
แฟลชไฟอะไร
เอออยู่ใน ในกล่องข้างคนขับนั่น นั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดนี่หนีนี่หนีไหม สว่างบ่ได้เหล่ายังมานี่
ร่วงเขาค่ะ
ร่วงเขา
รถไฟล่ะ โอ้รถพ่อ
รถพ่อ
วายอยู่ใส่อยู่ใส่
เนี่ยอยู่ในข้างคนขับนั่นแหละ
ทางคนขับคนญี่ปุ่นตัว
เออก็
โอ้
อยู่กลางอ่ะโอ้ย สว่างนั่นคือ
ว่าไง
งูดึบ เพชรอะ
โอ้ ชอบไม่วาง
ไฟ เขาสั่งมาเนาะ มันเบิดแล้วบ่ เออติดอยู่
เอาไว้ เอาไว้ใส่ กินข้าว กินซอยเขาอุ้ยน้องไม่ออกมานะคะลูก
ไผซื้อนี่พี่โก้
เออพี่อางาม
พี่อางาม
ประเด็นคือเจ้าของบ่กินแต่ต้องซื้อ
อ๋อซื้อย้อนพี่อะ
มันแถมแก้วด้วยสองอันแก้วอยู่ในนี้อันหนึ่งแล้วเก็บไว้อันหนึ่งแก้ว
เอาบ่ไปเข้าบ้าน
อืม น้องน้องเข้าบ้านไป
ลูกกับจอบ
no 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 no
ลูกกับจอบทางกันอยู่
แม่นบอกโอ๊ยคิดถึงจังเลย
แม่บ่ลงรถจักเทื่อ
คิดถึงเลยคิดถึงจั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 งเลย โอ้โห คิดถึงจังเลยโอ้โหคิดถึงจังเลยโอ้ย
โอ้ สุกินหอดกันแห้งเนาะสูเนาะ แม่สูบ่ลงรถจักเทื่อ
โอ้ยโอ้ยร้อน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 
น้ำมันขี่ไปฮอดประเทศนอกนะ
ร้อนร้อน ห่อนเอาค่ะพี่น้องต้นอันนี้มันเหลือนใหญ่แล้วตอนแรกในคลิป คือจังมันบ่มีต้นใหม่แต่มันบ่มีต้นใหม่ฟังนี่เด้อเห็นอันฟังนี่มันก็ยังมีความเขียวชอุ่มแน่อยู่แต่มันก็บ่มีฮ่มให้เฮา
ลมรื่น มันต้องเอามีกระต๊อบเถียงหน่อยมาวางคือจะคักเลย
โอ้ยเอาเงินไสซื้อกระทบกระต๊อบอีกแล้ว
มีเงินเขาสิซื้อมาวางแบบเถียงหน่อยเอาไว้นั่งเล่นยามหมู่มาก็ชมวิวเอาไว้ผูกเปนอนได้จังซี้นะมันสิ
ตั้งนี่บ่
เออก็ตั้งอยู่แหละ
อืมคือสิได้เนาะ
ตั้งหน้าบ้านเนาะทุกคนเนาะเพิ่นว่า
เป็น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 แบบใดเป็นกระท่อมบ่
มันก็กว้างเนาะ เพราะว่าพู้นหน้าบ้าน
จักบาท ถูกเลขก่อนเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดเอาเองบ่ถ้าถ้ามีงบประมาณพันสองพันคือเก่า
แม่นบ่
ยามมีเงินจั่งเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้นั่งเล่นนะเวลานั่ง
ม่วงเฮาจอหลายบ่ลูกพี่น้อง
นั่งกินข้าวหน้าบ้านจั่งซี้แบบมีไฟ
นั่งอยู่นี่เลยแม่นบ่
คัก แล้วก็
เออพี่น้องถ้าสมมุติว่า
ไอ้ยับเขาเจ
มีภาพไอ้นั่นไหมถ้ามันเป็นกระท่อมหม้องนี้มันสิดีบ่มันสิคือบ่ติ๊ง
เออนี่เนาะภาพมัน
ขอภาพ ทับเขาเลย
ตึงมันมันสิอยู่
ตึ้งไหนลูกไหนบ้าน
มันสิมันสิอยู่มุมบ้านพอดีเนาะ เพราะมันกว้างอยู่แล้วอยู่หน้าบ้านผม
ตึงบ่เล็กตึง
กินข้าวกับหยังนี่
ไม่รู้วันนี้กินมาม่าไป
โอ้โอ้ โอ้มีแกงขี้เหล็กยายลี่อยู่ ยายลี่เอาแกงขี้เหล็กมาให้
น้องไม่ให้คนมาซื้อรถช่วยแม่เลยน้องไม่ทำประโยชน์ให้แม่เลย
ไปทุกคนไป หากินข้าวกินน้ำนำกันทุกคนบัดนี้ พู้นมากัน อยากให้หยอกได้บัดนี้หยอกมันแหน่
ไปไปเจอกันที่ครัวเดิม
หยอกมันแหน่
ไม่ได้สิขายคนเลยไม่ได้สิขายคนเนี่ยฮะฮะลงตะกร้าเลยลงตะกร้าเลยนะลงตะกร้าเลยนะ
หยอกมันแหน่หยอกมันแหน่ อะไร มาทุกคนมากินข้าวแลงนำกันบัดนี้
จ้า
พักกันอุ่น แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กยายเลียวให้เนาะทุกคนเนาะ
พี่อ้วน
โอ้
เรื่อยอ้วนวะ
คือคือหอนแท้เนาะ
เรื่อยอ้วนแต่ว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแกงขี้เหล็ก
โอ้ยได้กินบ่เนาะ แกงวุ้น
แกงขี้เหล็กใส่หนัง
โอ้ได้กินแกงขี้เหล็กใส่หนังหนังมาแต่ลาวนั่นล่ะค่ะ
เอาต่วยขึ้นเบิ่งหน่อยเอ้ย <laughs> บ่แม่นตักขึ้นเบิ่งหน่อย เอาตอนหนังพุ่น
ภาพยนตร์
คนดีๆที่มันหนามันแห้ง
อุ้ย อุ้ย
โอ้หุ่นหนัง ตอนหนังอะ
อืม
ตักสดไปน้องว่าพุ่น
เลิศ
แกงขี้เหล็ก
สอน
อืม สบายมันก็ต้องถ่ายรูปซะก่อนเนาะ เอาถ่าย
ถ่ายบ่งามเลย กล่องบ่ดี อ่ะไป มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกันเฮาเนี่ยเอาถ้วยมาใส่ให้มันเปื้อนสองถ้วยจ้ะ ใส่ข้าวถ้วยนี่ก็ได้เนาะ
เออใส่ข้าวถ้วยนั้นก็ได้ มาทุกคนเนาะกินข้าวแลงนำกันนี่แหละ
กินข้าวแลงน้ำกันจ้าแซ่บๆค่ะ
ขอบคุณยายลีเนาะ
พ่อไม่หุงข้าวให้ลูกก่อน
แล้วจะคงถ่ายคลิปแล้ว โอ้ จะสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละวิ
เดี๋ยวเขาเอาถ้วยนี้ก็ได้
กินเพราะมันแล้วแรง เห็นบ่
ลูกสาวข่อยกินข้าวเด้ออีกแล้ว
แกงขี้เหล็ก
เธอเอาสอนเนี่ย
เออ
ไม่เขาจะเอาถ้วยนี้
เอาถ้วยวะ
มาเด้อค่ะ โอ้ไม่ได้กินโดนแล้วเด้เนี่ย ออนซอนเด้ อยากกินแกงหน่อไม้เด้อค่ะตีลาขาอยู่ในตู้เนี่ย
แกงหน่อไม้
แกงตู้เอาก๋อยซื้อมานั่นเพิ่งเอาก๋อยซื้อมาท่านได้กินเบิดอยู่
โอ้ยเอาเขา บ่เป็นตาสู้ใช่เว้ยมีแต่เขา เป็นแต่ขี้เดียด
<laughs> เอาจะเป็นหยังก็กินอยู่สองคนจะไปถือสาจัง
มันก็ เป็นแต่ขี้เดียดแฮงว่ะถอนนะ
โอ้ยพูดว่าเอาส้อมขูดออกสิถ้าคิดอย่างนั้น เอาไปเนาะพี่น้อง กินได้เบิดนั่นล่ะ
โอ้
หนาสดแห้งนอนนอนหลับว่าหั่น
มีแต่นอนมีแต่ชาวบ้านก็
ซักหัวแรง
นอนจากหัวแรงเนาะ
เล่นโทรศัพท์ข้างหนึ่งเสือกไปสิบนาที
ตอนแรกนึกว่าคนร้อยคุยบ่าวนี่เรื่องรถคุยไป
คุยกับน้อง น้องอันสิมาเฮ็ดงานนำนะ
โอ้ ถ้าอยู่คือบ่เห็นลงจากรถเนาะจอดรถเป็นชั่วโมง เว้ยประมาณสามสิบนาที
เพิ่นได้ยินเสียงแล้วเนาะ
อืม
คุยเรื่องเคสเรื่องหยังนี่ละ อืม แบบแห้งค่ะ
เงียบ
เด็ด
ชีวิตเรามันก็นั่นอยู่สองคนมันก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อยเนาะคลิป
<laughs> คันมีหมู่มาอยู่นำก็สิเสียง
ถ่ายสองคน
เนาะคืนเคง
พออยู่สองคนเด้
น้องรอก่อนนะลูก
หมู่มาก็ครึกครื้นหมู่กลับไปก็เงียบเหงา
อืม บ่มีหมู่ แกงขี้เหล็กแซ่บๆค่ะ
หยุดบ่ได้นี่ หยุดงานบ่ได้
วันอาทิตย์จ้ะ ตอนแรกว่าจะได้หยุดมื้ออื่น
เพราะว่าก็หยุดมื้อละเทื่อ
เดือนละอาทิตย์ละเทื่อ
เอ้ย อาทิตย์ละเทื่อเพิ่นมาเดือนละเทื่อเพิ่นมา
<laughs> เพิ่นว่า
เอาบ่
อืม
แกงขี้เหล็กใส่หนังก็คักเป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ
เด็ดแห้งค่ะ
อืม
เด้อ อืม
ใส่หนังแบบเต็มปากเต็มคำเนาะทุกคนเนาะ
แต่มีบักแข้งเนี่ยที่เด็ดเลย หนูมากินบักแข้งแห้ง
เรียบร้อยไปแข็งแท้เนาะ
กินดิบก็ได้ อืม หนังตัวนี้ยังบ่ได้ อืม
นี่แหละ คอนเทนต์แต่ละมื้อจะสิถ่ายหยังทุกคนเนาะ
อืม
มันก็มีแต่แนวนี้แหละ
สู่ต่อไป
สู่ต่อไปทุกคนเนาะเดี๋ยวแนะนำเราเด้อว่าถ่ายหยังเนาะทุกคนเนาะแต่ละมื้อ คอนเทนต์ไปถ่ายหม้องหั้นหม้องนี้ซี้เนาะ จะไผสนใจชาอริตะเราก็ยังขายอยู่เด้อทุกคนนะ ยังขายชาอยู่ ตอนนี้ก็ออเดอร์ทยอยส่งไปเรื่อยเนาะ มื้ออื่นก็มีออเดอร์อีกสามซอง แต่ว่าคนอยู่อุบลเนาะ เราก็สิไปส่งเพิ่นอยู่วารินนี่แหละ สามซอง ซองละร้อยสามสิบบาทเนาะทุกคนเนาะ
อืม
ปลายทางเขากำลังไอ้ กำลังลงทะเบียนอยู่ได้หรอวะ
ลงไปแล้ว รออยู่
เขาบอกว่าต้องรออีกสองสามมื้อบ่
แม่นค่ะ
โอ้คือบอกกับพัวม่วนนะ
<laughs>
<laughs> สำหรับมันคือ ฝนมันสิตก บอกหน่อยสิกินข้าว
แซ่บแฮงบอกบ่ได้ อืม
ใส่บ่วยบ่วยบ่วยบ่ายอยู่
ถ้าสิเฮ็ดสองกินโซ่สิมีคนเบิ่งเราบ่วะ
เงียบกริบดิ
<laughs> กินไปแต่แซ่บก็มีคนเบิ่งเราเด้ แม่นบ่ เห็นบ่บอกอันน้อยเปิดช่องอยู่น้าสาวน้อยเพิ่นว่าเด้ เหมาะอยู่
กินกินโซ่บ่
หืม เปิดคลิปนี่ล่ะ เปิดช่องอืมใส่ลูกโดด
เป็ดบ่
จางเลย
เสียบท้องนะ
อืม
ชิมหมึกดูเบิ่ง เฮ้ย
ใส่ไปสองหน่วยละ
เฮ้ยโอ้ย
อืมจามใส่กล่อง เฮ้ยเหงื่อออกหัว
มันเผ็ดเนี่ย
อืม
บ่
อืม
อืม อืม
เขาบ่พอลูกเดี๋ยวหุงให้ลูกใหม่นะ
ถ้าคือว่าหน่อยในคลิปนี้
หิว
ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นค่ะ
ใจขี้เล็กทุ่งนึงกินน้ำกันสองคน
เขาเขาสิเอาให้ลูกอยู่ เขาเอาใส่เขาเขาเอาสอนในตักบ่เป็นหยังเพราะว่าเขา จะต้องเอาให้ม้าอยู่ อย่างพี่น้องว่าคือบ่ใจทันที
คนกินแล้วมากินต่อ เอาวะ
ลูกแม่ได้ยังกินมาเนี่ย
ปลา
ไปเอ้า เบิ่งกันโดนแล้ว
เอาปิดคลิป
ในการกิน โอ้ยปีนี้เพชรแห้ง
เป็นสว่างปิดคลิปอ่ะแล้วมา
เพชร
ต่างคนกลมหน้ากลมตา
บ่แม่นเล่นโทรศัพท์เลย อันกินข้าว เหงื่อออก
กินข้าวเพชร ทุกคนเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำเนี่ยทุกคนเนาะมันสิ โดนเกินไปเนาะทุกคนเนาะใครเนี่ยมีหยังกันแนะนำอันมันนอกได้เด้อทุกคนเนาะ ทิ้งท้ายด้วยนี่แหละใครสนใจฉากอะ
แม่
โทรมาสอบถามหรือทัก Facebook มา สอบถามหน่อยทุกคนเนาะ
แม่นค่ะ
ตอนนี้ลงทะเบียนเก็บปลายทางเขากำลังลงทะเบียนประมาณ สามสี่ หมื่นจะสี่พันจะสี่พันเนาะ ทุกคนเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำเนี่ยแต่ขอบคุณเด้อที่คนเอาเบิ่งคลิปเฮาสองคนนี่เนาะขอให้เราร่ำรวยๆถือรางวัลที่หนึ่งเนาะใครรับชมคลิปนี้จนจบไปแหละ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ลูกบ๊ายบายหน่อย นั่งรับตาปิบๆอยู่
อืม